สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทีมงานโฮมโซล่าของเรานะฮะก็พาทุกท่านมาอยู่กันที่ตำบลแสวงอำเภอแสวงจังหวัดอ่างทองนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแปลงผักนะฮะแปลงผักขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ แปดสิบ ไร่นะครับ เท่าที่คุยกับ พี่ทองนะฮะพี่ทองก็จะเป็น เจ้าของ นะครับ ให้ความไว้วางใจกับทีมงานเรานะฮะให้เข้ามาติดตั้ง นะในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะที่จะใช้กับแปลงผักตรงนี้นะครับ สำหรับแปลงผักตรงนี้เนี่ยนะครับ แกก็ทำเป็น ร่องสวนนะฮะร่องสวนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วใช้เรือนะฮะใช้เรือวิ่งล่องสวนเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะ รดผัก นะฮะแกใช้เครื่องอ่าเป็นเครื่องดีเซลนะฮะ เครื่องดีเซลนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ากี่แรงนะฮะใหญ่มากนะฮะพ่นทีนึงนี่ก็ นะฮะสองร่องนะฮะสองร่องที่เราเห็นอยู่ นะฮะเนี่ยฮะจะเป็นร่องคู่แบบนี้นะครับสองร่องนะพ่นทีนึงนี่วิ่งได้สองร่องเลยนะฮะตอนนี้ก็กำลังปั่นนะฮะปั่นดินนะฮะเพื่อเตรียมแปลงนะครับ อ่าทีนี้นะครับเนื่องจากว่าในส่วนของพี่ทองเองเนี่ยใช้น้ำเยอะมากนะฮะใช้น้ำเยอะมากเพื่อที่จะปลูกผักตรงนี้นะครับ อ่าวันหนึ่งวันหนึ่งนี่ก็ดูด เช้าเกือบเย็นนะฮะเกือบที่จะอ่าก่อนที่จะลดในส่วนของ อ่าผัก หมดแปลงนะครับ ก็เกือบทั้งวันเลยนะฮะทีนี้ก็มีในส่วนของเรื่องของต้นทุนนะฮะที่จะใช้ รดน้ำผักนะครับรดน้ำอ่าในการทำเกษตรนะฮะ แกก็เลยอยากให้เราเนี่ยเข้ามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตอนนี้แกเจาะบ่อไว้แล้วนะฮะทางพี่ทองเนี่ยเขาเจาะบ่อไว้แล้วนะฮะประมาณห้าบ่อ นะครับ แต่ว่าจะทำอ่า สี่บ่อก่อนนะฮะสี่บ่อก่อน นะครับบ่อก็เจาะไว้ตรงนี้นะครับบ่อจะค่อนข้างใกล้กันหน่อยนะฮะก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะฮะเดี๋ยวตอนติดตั้งแล้วหย่อน submerse แล้วนะฮะจะมีปัญหา เรื่องน้ำมาไม่ทันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบ่อใกล้กันมากอันนี้ก็ ยังเป็นห่วงอยู่เหมือนกันแต่ว่าโซนนี้น้ำเขาค่อนข้างดีนะฮะระดับผิวน้ำนี่ หย่อนไปประมาณสักสองท่อนสองท่อนกว่าๆเจอน้ำแล้วนะฮะ นะครับเราก็ตั้งใจว่าจะหย่อนไว้ประมาณห้าท่อนนะฮะ ตรงนี้นะครับสองบ่อ นะครับ ตรงนู้นอีกสองบ่อนะฮะ เห็นไหมครับที่มีกระสอบนะฮะพันปากอยู่นะครับแล้วก็ฝั่งห้างนะฮะฝั่งห้างฝั่งนู้นอีกหนึ่งบ่อนะครับแต่เบื้องต้นจะทำสี่บ่อนี้ก่อน นะครับ ก็เตรียมที่จะหย่อน submerse ขนาดห้าแรงม้านะครับท่อออกสามนิ้ว นะครับ อ่าลงไปนะครับ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของ อ่าแผ่นโซลาร์เซลล์ นะตรงนี้นะฮะทีมงานของเราเนี่ยนะครับ ก็กำลัง เริ่มติดตั้งในส่วนของโครงสร้างที่จะวางแผงโซล่านะครับ นะฮะตรงนี้เลยนะครับที่เตรียมติดตั้งอยู่ก็เสาโดเดเนี่ยนะครับ ก็เริ่มติดตั้งกันแล้วนะครับ นะฮะเราจะขึ้นแผงนะฮะทั้งหมดเนี่ยชุดละสิบแปดแผ่น นะฮะสี่ชุด นะครับชุดละสิบแปดแผ่นสี่ชุดนะฮะวางทั้งหมดสี่แถวเลย นะครับ นะฮะก็ นะทำโครงสร้างแล้วก็เดี๋ยวเราจะมุงเมทัลชีทด้วยนะครับเพราะว่าทางพี่ทองเองก็ไหนๆก็ปลูกแล้วนะครับ ข้างล่างก็อยากจะใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับก็เลยให้กันฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เลยนะฮะตั้งไว้ เรียบร้อยสวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่า อ่าหลังจากตั้งโครงเสร็จอะไรเสร็จก็เดี๋ยวผมจะ อ่าค่อยๆถ่ายไปทีละขั้นตอนนะครับในส่วนของ อ่าโครงสร้างของเรานะฮะเราก็ ใช้เป็นตอม่อทั้งหมดนะครับ นะใช้เป็นตอม่อทั้งหมดเลยตรงนี้เป็นดินเหนียวนะฮะค่อนข้างจะแน่นมาก นะครับค่อนข้างจะแน่นมากเพราะฉะนั้นเรื่องทรุดเรื่องอะไรนี่ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ แล้วก็แกถมดินขึ้นมาพ้นระดับน้ำหมดแล้วนะฮะ นะเราใช้ตอม่อลงไปแล้วก็ตั้งเสาขนาดหน้าสี่ขึ้นมานะครับ ทั้งหมดสิบห้าต้นนะครับสิบห้าต้น นะเพื่อที่จะรองรับแผง นะฮะรองรับแผงเนี่ยสิบแปดแผ่นสี่ชุดนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะ วายสายไปนะครับไปลงที่บ่อ submerse ทั้งหมดสี่บ่อนะครับขนาดห้าแรงม้า นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะอ่าจะมาดู ถัดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับหลังจากวันนี้เราติดตั้งโครงสร้างมาทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะฮะตอนนี้ก็ประมาณเกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับก็ ทำโครงนะฮะเกือบเสร็จหมดแล้วนะฮะจะเหลือแต่พวกค้ำยันนะฮะตามเสา นะครับ ก็ใส่ในส่วนของแปรเส นะครับ เรียบร้อยหมดนะฮะพร้อมที่จะ ขึ้นเมทัลชีตนะครับก็เดี๋ยวมุงเมทัลชีตก่อนนะครับแล้วเราถึงจะ ใส่ในส่วนของเรียวหรือว่ารางนะครับเพื่อที่จะจับยึดแผ่น นะครับก็เรียบร้อยสวยงามนะฮะ นะไป ในส่วนของแปรนี่ก็นะฮะตรงเท่ากันหมดนะฮะงานเรียบร้อยดีนะครับเมทัลชีตก็มารอแล้วนะฮะนะกองอยู่ตรงนั้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มนะครับ ติดตั้งค้ำยันแล้วก็ มุงในส่วนของเมทัลชีตนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ หลังจากที่เราเตรียม submerse ไว้เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ทำการหย่อนบ่อ นะครับหย่อนบ่อขนาด หก นิ้วนะครับ เป็น submerse ออกหน้า สาม นิ้วนะครับ submerse ขนาด ห้า แรงม้า นะครับ ท่อออก สาม นิ้ว ตรงนี้เราใช้ สี่ ใบพัดนะครับ หย่อนไปทั้งหมด ห้า ท่อน ท่อนละ สี่ เมตรนะฮะ ก็รวมแล้ว ยี่สิบ เมตร นะครับ ตรงนี้เพิ่งหย่อนเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะใส่เกลียวนอกแล้วก็ใส่ข้องอตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เราก็ทำการหยักฝาบ่อเรียบร้อยนะฮะ จากประสบการณ์นะฮะ เราเคยผิดพลาดเรื่องสายไฟทับขอบบ่อนะครับ ก็จำเป็นต้อง หยักขอบบ่อนิดนึงนะครับ เพื่อให้สายไฟรอดนะฮะ จะได้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการทับสายไฟแล้วเกิดสายช็อตสายรั่วในภายหลังนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นบ่อที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ถัดไป นะครับ ประมาณสัก ห้าหก เมตรนะฮะ ลูกค้าเจาะอีกบ่อหนึ่ง อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า น้ำที่ออกมาเนี่ยมันจะดึงกันไหม ลูกค้าบอกเจาะคนละระดับ นะ ถ้าจากประสบการณ์ผม ผมบอกเลยว่า ผมว่ามันชิดไปนิดนึง แต่ เดี๋ยวมาลองดูครับ เพราะน้ำที่นี่ค่อนข้างดีมาก นะครับ ถ้าเกิดว่า ได้ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะฮะ แต่ตอนนี้เบื้องต้นหย่อนไปก่อนนะฮะ นี่เป็นบ่อที่สองนะครับ ก็หย่อนไว้เรียบร้อยนะครับ ส่วนถัดมานะฮะ มาอีกประมาณสักสิบเมตรนะครับ นะสิบเมตรก็จะเป็น บ่อที่สามนะครับ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นบ่อที่สาม นะครับ แล้วก็ถัดไปอีกประมาณสิบห้าเมตรนะครับ ก็จะเป็นบ่อที่สี่ นะครับ ของ พี่ทองเนี่ยนะครับ แกทำ สวนผัก นะฮะ ปลูกผักคะน้านะครับ ปลูกฟักทองอะไรพวกนี้นะครับ มีตลาดส่งรองรับนะครับ ก็คือปลูกแล้วมีที่ขายแน่นอนชัวร์ๆนะครับ แกก็ต้องใช้น้ำเยอะ ก็เลยลงทุน นะครับ กับระบบโซล่าเนี่ยนะครับ ทีเดียวสี่บ่อเลยนะครับ อันนี้เป็นบ่อที่สี่นะครับ ก็จะห่างมาประมาณสัก สิบห้าเมตรนะฮะ ห่างจากบ่อที่สามมานะครับ ก็หย่อนไว้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนู้นก็เป็นโครงสร้างนะครับ เราขึ้นในส่วนของเรียวหรือว่ารางอลูมิเนียมเนี่ยไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เพื่อรอที่จะขึ้นแผ่น นะครับ ก็เดี๋ยวรอมาติดตามชมกันนะครับ ว่าหลังขึ้นแผ่นแล้ว นะครับ ทดสอบระบบแล้วนะครับ ระบบน้ำจะเป็นยังไง นะครับ น้ำจะดึงกันไหม น้ำจะทันไหมนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวมาติดตามชม หลังจากที่แผ่นมาส่งนะฮะเราก็ได้ทำการขึ้นแผ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ จับยึดทั้งหมดสี่แถวนะครับก็จะ แบ่งเป็นช่วงนะฮะช่วงละสองแถวจับชนกันให้มีช่องกลางเนี่ยเว้นไว้นะฮะเพื่อความสะดวกใน การล้างแผ่นนะฮะเวลาทำความสะอาดแผ่นนะฮะจะได้มีช่องเดินนะครับในช่วงตรงตรงกลางตรงนี้นะฮะระหว่างแผ่นที่สองกับแผ่นที่สามนะครับ ก็จะเหลือ ทางเดินเอาไว้สำหรับทำความสะอาด นะครับตอนนี้เราขึ้นแผ่นไปทั้งหมดเจ็ดสิบสองแผ่นนะฮะแถวละสิบแปดแผ่นนะฮะแถวละหนึ่งสตริง นะครับ นะก็เรียบร้อยสวยงามนะฮะเดี๋ยวเหลือเก็บ สายไฟอีกนิดหน่อยนะครับก็ จะออกมาเรียบร้อยสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะตอนนี้ นะครับเวลาประมาณสี่โมงแล้วนะฮะสี่โมงเย็น นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงสำหรับในส่วนของ อินเวอร์เตอร์นะครับยังพอทำงานได้อยู่นะฮะแสงยังพอมี นะครับก็เริ่มตั้งแต่ นะฮะตู้ที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตอนนี้เรา ลอง test ระบบดูนะครับลอง test ระบบดู นะครับเวลาประมาณ เกือบเกือบสี่โมงนะฮะก็ยังทำงานอยู่ที่ สี่สิบสามเฮิร์ตซ์ นะครับสี่สิบสามเฮิร์ตซ์สี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะฮะ นะครับไฟก็ยังออกมาสามร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับกินกระแสอยู่ที่ประมาณเจ็ดแอมป์ นะครับก็จะเท่าๆกันทุกตู้นะฮะ นะครับทั้งหมดสี่ตู้วันนี้ตัวนี้เป็นตู้ที่สองนะครับประมาณสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์เช่นกันนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ของ ไอ เอ็น วี ที นะครับรุ่น จี ดี หนึ่งร้อยนะฮะ นะฮะเท่าๆกันนะฮะสี่สิบสี่ สี่สิบห้านะครับนิดๆหน่อยๆนะฮะตรงนี้นะฮะสำหรับตู้ก็แน่นอนฮะเราทำใน ส่วนของโหมดสลับไฟฟ้านะครับสำหรับที่ลูกค้าต้องการที่จะใช้ไฟฟ้าหรือว่าไดปั่นไฟในเวลากลางคืนนะครับมีเบรกเกอร์ ดี ซี surge กันฟ้าแล้วก็ timer นะครับเพื่อตั้งเวลาเปิดปิดไว้เรียบร้อย นะครับตู้นี้ก็เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นตู้ที่สี่ นะครับ ทำงานอยู่ที่สี่สิบสี่ สี่สิบห้าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะครับว่าน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเรียงดูเลยนะครับ อ่านะฮะอันนี้เป็น บ่อที่หนึ่งนะครับบ่อที่หนึ่ง นะครับปริมาณน้ำที่ออก นะฮะ ที่สี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะครับท่อสามนิ้ว เป็นปั๊มขนาด ห้าจุดห้า แรงม้านะครับสี่ใบพัด นะครับหย่อนไปทั้งหมดนี่ห้าท่อนนะครับห้าท่อน นะครับเกือบสี่โมงเย็นนะฮะ ออกมาแบบนี้นี่ก็ถือว่า โอเคเลยฮะถือว่าผ่านนะครับน้ำแรงๆแบบนี้นะครับสุดยอดนะฮะ นะครับ ชุดละ สิบแปด แผ่นนะครับอันนั้นเป็นบ่อที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูการ บ่อที่สองนะฮะ ตอนนี้ก็ นะฮะกำลังยืนดูน้ำกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะฮะอันนี้เป็น บ่อที่สองนะครับ นะปั๊มสเปคเดียวกันนะครับ ห้าจุดห้า แรงม้านะครับสี่ใบพัด ท่อออกสามนิ้วนะครับตัวนี้เป็นบ่อที่สองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ บ่อที่สามแล้วก็บ่อที่สี่นะฮะอยู่ติดกันเลยนะครับห่างกันไม่มากนะฮะเรายังมาลุ้นกันดูว่าน้ำจะขาดไหมนะฮะยังเป็นห่วงเรื่องนี้อยู่ นะครับนี่เลยนะครับตัวนี้เป็น บ่อที่สามนะครับแล้วก็บ่อที่สี่นะฮะทางด้านนู้น นะฮะอันนั้นก็จะเป็นบ่อที่สี่ นะครับน้ำสวยๆเลยทุกบ่อนะครับ อ่าเนี่ยฮะ ทั้งหมดสี่บ่อนะฮะที่ติดตั้งไว้ นะครับ อ่า อันนี้ก็เจ้าของนะครับพี่ทองนะฮะ อ่าพี่ทองเป็นไงบ้างครับน้ำนะฮะสี่เกือบสี่โมงเย็น พอใจไหมฮะพอได้ไหม พอได้เนาะ นะครับ อ่าโอเคอยู่นะน้ำก็โอเคอยู่นะฮะทั้งหมดสี่บ่อ นะครับ นะฮะ น้ำสวยๆนะฮะทุกบ่อเลย นะครับ นะสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้ นะครับ ที่ทีมงาน Home Solar นะฮะหรือว่า เอ็ม เอ Service and Solar Cell นะครับก็โทรสอบถามกันเข้ามานะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับก็ติดต่อช่างเอกได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผม
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way.
เอาจับ
Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.